ตามหน้าสถานี
หนึ่งศูนย์เก้าวันนี้เสียเวลามาไม่เยอะเท่าไหร่
เปิดสถานีต่อไปตามลำดับ
นะครับ
สถานีชุมแสงนำ
อย่างที่บอกนะครับพูดไปหลายรอบมากนะฮะ
ผู้โดยสาร
วันใดที่หนึ่งศูนย์เก้ามาเนี่ยไอ้ลุงจังไรที่มันเคยสาดน้ำผมเนี่ยมันจะไม่มาห้าสองสี่เจ็ด เคส วาย ห้าสองสี่เจ็ดนะครับ ไปหลีกที่วังกากแหละดูทรง มันคงรู้อ่ะนะครับน่าจะไปถามนายสถานีคนแถวนั้นแหละ นะ ไม่อยากจะพูดถึงมันเลยนะฮะช่างแม่มัน สวยงาม รถเร็วเที่ยวสุดท้ายเที่ยวขึ้นที่จอดชุมแสงนะฮะ